2 2 1ไข่เจียวจากไข่นกกระทา100 ฟอง วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกัน เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำไข่เจียวนี่คือไข่นกกระทา100 ฟอง โอเค เราจะมาตอกไข่นกกระทากันก่อน ขั้นตอนที่ยากที่สุดของเรื่องนี้1 ฟอง 2 ฟอง ว้าย แตกใส่หน้าเลยอะ
ไข่แตกใส่หน้า
ตอนเด็กๆคือเราเป็นเด็กที่ชอบกินไข่นกกระทามากแล้วก็วันหนึ่งถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดก็คือให้พ่อซื้อนกกระทามาให้นกกระทาจริงๆ4 คู่หลังจากนั้นเกลียดไข่นกกระทาไปประมาณหลายปีอะไม่กล้ากินเพราะว่าพอเวลาเราเลี้ยงนกกระทาจริงๆแล้วอะเราเลี้ยงอยู่ในกรงใช่ไหมแล้วขี้มันเต็มไปหมดเลยอะแล้วนกกระทามันจะมีกลิ่นเฉพาะคือเป็นกลิ่นสัตว์ปีกแล้วก็กลิ่นขี้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ค่อยทำความสะอาดแล้วเราก็แบบทุกครั้งที่เรากินไข่นกกระทามันจะมีกลิ่นนั้นอยู่นิดๆใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะกลับมากินไข่นกกระทาได้แล้วสุดท้ายก็ยังกลับมาเป็นคนที่รักการกินไข่นกกระทาเหมือนเดิม
แต่ถ้าให้เลี้ยงนกกระทาอีก
พอแล้ว ต่อไปเรื่อยๆอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตผ่านเวลา เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไข่นกกระทา100 ฟองยังมีอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเลยจะบอกเลยกินเข้าไปเนี่ยจะต้องรู้สึกว่า
ตุยเข้าโรงพยาบาล
นี่ไงเส้นเลือดในสมองอุดตันอยู่นี้นะโอเค ก่อนที่เราจะเจียวเพราะฉะนั้นเราต้องตีกันก่อนนะฮะ ตีไข่ให้เข้ากันแตกสิแตกใส่หน้าฉันอีก แตกคร่าวๆก่อนยังไม่แตกโพะสักทีเดียวนะฮะต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงอันนี้อร่อยผงไก่ นิดนึงผงชูรสนิดนึงใครไม่ใส่ถือว่าโง่ น้ำปลา นิดนึง นี่ฮะ เสียงเหมือนอะไรอะ
ไม่พูด
ขั้นตอนต่อไปคือการกรองสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเราใช้มือ ตอกมันอาจจะมีเปลือกมีแปลกมีเปลือกมีปลวกอยู่ในนี้ได้นะฮะก็กรองมันหน่อย อยากกินฝอยทองขึ้นมาเลยอะ
รอบหน้าเราทำฝอยทองไหมจ๊ะ
ไม่ทำ
<laughs> ซื้อเอาดีกว่าเนอะ
ซื้อแดกเถอะตอนเด็กนี้ต้องช่วยย่าทำอยู่นะเพราะที่บ้านขายขนมไทยโอเคขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่ทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีก็คือการเจียวไข่จากไข่นกกระทา100 ฟองอะไร มันจะฟูไหมวะดูท่าทางมันไม่ค่อยฟูเลยนะไม่รู้ละ ตั้งไฟรอซาวร้อนนี่เราก็ใส่มันลงไปใส่มันลงไปเนี่ยแล้วเราก็จะใส่ไข่โอเคเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไป ไม่มีทางออกมาเป็นแผ่นได้เพราะว่ามันเยอะมากมันจะต้องแบบ อีดอกเป็นไข่คนน่ะ นึกออกปะ
สวรรค์ซอเต้
อ๋ออย่างนี้เหรอ โอเค แฟนบอกว่าได้กูก็ต้องได้ ไม่เป็นไรนี่เป็นการทดลอง
ใช่
นี่คือการทดลอง
เราทำได้
เราอย่าคิดเยอะทำได้ทำได้ทำไม่ได้ก็ทำได้ทำได้ก็ทำได้นี่ไม่ใช่รายการหนูทำได้นี่เป็นช่วงหนูทำไม่ได้ อารมณ์เหมือนไปกินข้าวหน้าไข่ของร้านคุณซาโต้อะไรอย่างเงี้ย ที่แถบ ชานเมืองเกียวโตตอนนี้คุณซาโต้กำลังทำหน้าข้าวไข่ข้นให้เราทานซาโต้กำลังคิดอยู่นะ กูไม่ได้ขายไข่เจียว ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเหรอการทำไข่เจียวแบบเยอะๆเนี่ยมันต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะถ้าเราใจร้อน เราก็จะเป็นคนใจร้อน
ซึ่งตอนนี้เรา
ใจร้อน เอ้ยได้อยู่บอลลูนเคยจำได้คร่าวๆว่าตอนเด็กๆคือไข่นกกระทาหนึ่งฟองเท่ากับกินไข่ไก่ตั้งหลายฟองใช่ป่ะ คอเลสเตอรอลมันอะแต่ว่าหน้ากูอะก็ดูว่าไม่ได้ห่วงคอเลสเตอรอลมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดของ งานในวันนี้ ก็อยากจะเป็นคุณซาโต้มาทำให้ <laughs> อีดอกจะรอดเหรอ คุณซาโต้ ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณซาโต้
ค่ะคุณซาโต้มาทำญี่ปุ่นเลยค่ะ
5 4 2 2 1 ต้องขอบคุณคุณซาโต้มากๆเลยนะคะ เก่งมากค่ะ รอดว่ะอังไฟอีกหน่อยนึงโอเคเสร็จเรียบร้อย สำหรับไข่นิสเจีย คริสเจียคือฮอตบอย ต้องยกเครดิตให้คุณซาโต้มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตชิมก่อน หอมมากเลยเป็นไข่เจียวที่หอมที่สุดในโลกที่เคยใช้มาเลยฮะพูดอะไรวะ อีดอกไม่บอกไม่รู้เลยจริงๆไข่เจียวจะไม่อร่อยเลยถ้าไม่ทานกับข้าวสวยก็ขออนุญาต วาด น่ากินมากเลยเราจะรับประทานแล้วนี่คือข้าวไข่เจียวจากไข่นกกระทา100 ฟอง หมดลม ซอสพริกอร่อยเนาะ
ไข่นะไข่ไข่
ไม่มีกลิ่นที่เราคิดตอนแรกเราคิดว่ามันจะคาวหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีกลิ่นเลยสักนิดเดียวอ่ะ ดีมากเลยอ่ะกินคนเดียวเดี๋ยวจะหาว่าตอแหลนะเพราะฉะนั้นใครอยากทานก็เชิญเข้ามาทานได้เลยนะฮะไข่เจียว100 ฟองค่ะใช่ค่ะตอนแรกนึกมันจะมีกลิ่นแบบคาวๆไม่มีเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่มีสักนิดเดียวด้วย
ไม่มีเลยหอมมาก ขอชิมค่ะ ได้ค่ะ
เชิญเลย อร่อยไหมล่ะ
อืม
อร่อยผงชูรสบอกเลยถ้าไม่ใส่คือว่าโง่
อร่อย ไม่เอาแม่เป็ดจิ๊บเลยเดี๋ยวหนูกินกัน
ปิดคลิปเลย ปิดคลิป พอแล้วแค่นี้แหละไปทำกินดูถ้าเกิดใครอยากจะคิดว่าสุขภาพเส้นเลือดในสมองยังดีอยู่ก็ทำกันได้นะฮะทานไปเลย100 ฟองอร่อยมาก